ว้าว ดูสิครับเพื่อนๆเราอยู่กับอะไรกันครับเพื่อนๆรู้ไหมของเล่นเยอะแยะเลย วันนี้เราก็จะมาเปิดเจ้าสุนัขตำรวจเอาออกมาเลยครับแฮม นี่สุนัขตำรวจนะครับ Police Police Dogs ใส่หางเข้าไปครับ ชึบ ว้าว
Dog.
มันตัวใหญ่นะเนี่ย มีเสียงร้องด้วย เจ้าคิงคอง
King Kong.
นี่ก็เจ้าลิง
Monkey.
ลิงก็จะโยกโยกอย่างนี้นะครับ โยกโยกเต้นเต้น buffalo ควายครับอันนี้ควาย
Buffalo.
นี่ horse ม้า โอ้ตัวนี้ม้าไม่มีเสียงครับ ระบบเสียงพังไปเป็นที่ ร้อย
Okay.
ตัวนี้คือมังกร มังกรมีลูกนะครับ
Dragon.
เห็นไหมเห็นลูกมันอยู่ไหม ตัวนี้ก็คือเจ้าไดโนเสาร์มีปีก
Tyrannosaurus.
แล้วก็อีกหนึ่งตัว
Okay.
นี่ก็อีกตัวหนึ่งครับ Spider นะครับ
Spider.
แมงมุมสีแดง ไดโนเสาร์ตัวนี้สามารถกดปิดสวิตช์นี่ให้มันมีแค่ไฟมีแบบนี้ได้เห็นไหมครับ มาดูหน้าของเจ้านี่ โอเคแล้วเจอกันใหม่นะครับทุกคน บ๊ายบาย